สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับ HappyMeebaan นะวันนี้ผมพาเพื่อนมาดูอัปเดตความคืบหน้าการสร้างอาคารหลังนี้กันเลยนะครับ เป็นอาคาร ทรงโค้งนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่เราติดตั้งโครงสร้างแปโครงสร้าง แปผนังแปหลังคานะครับจบเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับ รอติดตั้งผนังเท่านั้นนะครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะครับ ผมโทรมาได้เลยหรือ HappyMeebaan 0817052132นะครับที่และแอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับแอด HappyMeebaan นะครับ ไปครับไปรับชมกันดีกว่า วันนี้มาพร้อมกับฝนปรอยๆเย็นสบายกันเลยนะครับ ผมพามาดูเนี่ยเราติดตั้งแปผนังนะแปหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ติดกรอบประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเตรียมที่จะติดตั้ง ตัวหลังคาและตัวผนังเมทัลชีตนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้ามาก่ออิฐต่อไป ด้านในเป็นหน้ากว้าง 12 เมตร แบบไม่มีเสากลางนะครับ เป็นหลังคาทรงโค้ง เพื่อนๆจะเห็นว่าใช้งานสะดวกสบายนะ เพราะว่ามันไม่มีเสากลาง ความสูงของหัวเสาอยู่ที่ 5.2 เมตรนะครับ แล้วโครงทัดที่เป็นทรงโค้งเนี่ยสูงอยู่ที่ 0.6 เมตรนะ รวมด้านข้างจะสูงที่ 5.8 เมตร คลิปก่อนหน้านี้ผมบอกไป 6 เมตรนะครับ บอกผิดไปนิดนึง โครงสร้างตัว หลังคาโค้งเนี่ยจะเป็นไปป์นะเหล็กไปป์ดำนะครับ ทาสีมาจากที่โรงงานสีเทาเรียบร้อย ส่วนโครงสร้างเสาจะเป็นเสาไวแฟงขนาด 200 คูณ 100 นะครับ ตามที่ผมอธิบายคลิปก่อนหน้านี้ ตัวแปรผนังนะครับจะเป็นแปรโอเมก้า นะหนาที่ 0.8 มิลลิเมตรนะครับ ทุกๆระยะ 1 เมตรจะต้องมีแปรเห็นไหมครับเนี่ย1 เมตรขึ้นไป หลังคาก็เช่นกันนะครับว่าจะเป็นแปรโอเมก้าระยะทุกๆ 1 เมตร แต่ความหนาของหลังคาแปรหลังคาเนี่ยอยู่ที่ 1.5 มิลลิเมตรนะครับ พอแปรหลังคามันใช้รับน้ำหนักหลังคาแนวกดตรงๆนะ แต่ผนังจะเป็นแนวข้างนะ ดังนั้นเราจัดแนวให้มันตรงก็จัดแนวแปรให้ตรงก็สามารถยิงได้แล้วครับ ด้านใต้สุดจะวิ่งเหล็กกล่องนะ เพื่อให้ลูกค้าก่ออิฐขึ้นมาชนเหล็กกล่องเลยนะครับ เป็นเหมือนเอ็นทับหลังไปเลย ง่ายต่อการทำงานแล้วก็ ไม่เกิดปัญหานะครับ ผมพามาดูแปใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะ ดูวิธีการติดตั้งแปผนังกันนะครับว่าเรายิงเข้ากับเสาไวแฟงยังไงนะ จะเห็นไหมครับว่าในการติดตั้งแปเนี่ยเราจะ ยิงอยู่นอกเสาเห็นไหมครับ ติดตั้งอยู่นอกเสา เวลายิงผนังมันก็จะคลุมเสามองไม่เห็นนะครับ ส่วนตัวแปหลังคานะครับก็จะติดตั้งอยู่บนโครงหลังคานะครับยิงอยู่บนโครงหลังคา ตัวแปผนังเนี่ยจะวิ่งจนสุดขอบของตัวชายหลังคานะครับเห็นไหมครับ ส่วนตัวหลังคาก็จะวิ่งสุดขอบของชายหลังคาโครงหลังคาเช่นกันนะครับสำหรับแป เรามีคาดกากบาทวิ่งรอบอาคารนะครับเพื่อกันการโยกของโครงสร้าง เกี่ยวกับแรงลมนะวิศวกรได้ออกแบบมาเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว ไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาดูตัวแปรผนังกันต่อ จะเห็นว่าทุกๆระยะตรงกลางเสาเนี่ยจะมีเหล็กกล่อง 2x2 นิ้วนะผมเอาไว้จัดระดับแปรให้มันตรงนะ ส่วนตัวแปรเนี่ยจะยิงเข้ากับปีกเสาไวแฟงเลยนะครับ มันก็จะอยู่ด้านนอกเสา เส้นสุดท้ายจะยิงเข้ากับเหล็กกล่องนะครับ ให้มันต่ำกว่าเหล็กกล่องนิดนึงเห็นไหมครับ ส่วนช่วงมุมรอยต่อนะครับ ตรงบริเวณนี้นะ นี่ครับก็จะให้มันอมกันลักษณะนี้นะครับตัวแปรผนัง เพื่อนๆอาจจะสงสัยครับตรงช่องว่างของไวแฟงอ่ะมันไม่มีที่ยิงนะครับเราทำยังไงครับนี่นะครับ เราเชื่อมฉากนะ เห็นไหมครับเราเชื่อมฉากยึดกับตัว เสานะครับ นี่ตรงนี้นะครับแล้วค่อยยิงแปเข้าไปนะช่วงที่เป็นร่องของมัน เพื่อนๆเอาเทคนิคนี้ไปใช้งานกันได้นะครับ ด้านมุมก็จะทำเหมือนกันหมดนะครับ เป็นไงครับผมนี่คือโครงสร้างวิศวกรรมของ Happy Warehouse ของเรานะครับ เรารับประกันโครงสร้าง 10 ปีเลยนะครับ นะเป็นโครงสร้างเสาไวแฟงนะด้านบนเป็นไปป์กลมโค้งนะครับ แล้วก็ติดตั้งด้วยแปกัลวาไนซ์นะครับ ทั้งแปหลังคาและแปผนังนะครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะโทรมาได้เลยนะครับ หรือ Happy มีบ้าน 0817052132 หรือทำมาที่ไลน์ตามใต้ลิงก์นี้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ